สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกรอบนะครับกับ คลิปของการ แกะไข่ ก็ คราวนี้เราซื้อมาอีกอันหนึ่งแล้วครับก็จะเป็นไข่สีเขียวสำหรับคราวที่แล้วที่เราแกะไปจะเป็นตัวคันนี้เจ้าจิ๋วเรโนนี่กับล้อสีเขียวแป้นแลนน่ารักคันนี้ส่วนก่อนหน้านี้เคยซื้อมาแต่ยังไม่เคยไปไหนลูกไปไหนลูกเอาไปกันหมดแล้วไปกันหมดแล้วก่อนหน้านั้นเคยซื้อมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายมานะครับก็จะเป็นตัว Hilux Revo ตัวนี้ก็ที่บอกชอบซื้อมาอีกแล้วอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นคลิป EP 2 แล้วกันที่เราจะมาแกะไปพร้อมๆกันแล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ได้วันนี้รถที่ได้วันนี้คืออะไรอ้อลืมไปทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมคราวที่แล้วไม่ถุงมือคราวนี้ไม่ถุงมือพอดี ได้รับคอมเมนต์มานะครับว่าใส่ถุงมือแล้วดูแปลกๆก็เลยบอกว่าให้ถอดถุงมือได้ไหมครับโอเคในครั้งนี้เดี๋ยวเราลองมาแกะเจ้าไข่สีเขียวใบนี้กันดูนะครับว่าเราจะได้รสอะไรอ๋ออีกเรื่องนึงคราวที่แล้วเนี่ยที่เคยออกไปว่าเจ้าตัวเนี้ยคือ MAJORETTE ผมเพิ่งไปอ่านในชื่อภาษาไทยเข้ามาเหมือนกันว่าจริงๆแล้วต้องขอโทษด้วยครับไม่ได้ชื่อ MAJORETTE นะครับเขาอ่านแค่ MAJORETTE MAJORETTE เท่านั้นนะตัวนี้ไม่ต้องออกเสียงครับโอเคถือว่าเป็นการขอโทษและเป็นการแก้ตัวสำหรับคราวที่แล้วคราวนี้เราจะมาแกะเจ้า MAJORETTE ไข่เขียวใบนี้กันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นรสอะไร ที่แน่ๆครั้งนี้ลองเขย่าอะเสียงมันแน่นมากเลยเดาไม่ถูกเลยแต่ว่าคันมันต้องใหญ่แน่ๆจาก คราวที่แล้วเนี่ยเจ้าสองคันนี้จากความขนาดความยาวก็ที่แตกต่างกันดีไม่ดีเราอาจจะได้รถกระบะมาอีกคันก็เป็นได้มา แกะพร้อมกันเลยครับ คราวที่แล้วมีเหตุแกะไม่ออกเพราะใส่ถุงมือนะคราวนี้สบาย เอ้ยออกแล้วดูบอกแล้วคราวนี้สบายฉีกไปเลยเรียบร้อย ย้ำอีกครั้งนะครับซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน เลยนะครับ เย้ไข่สีเขียวน่ารักขนาดนี้นี่ก็จริงๆมีให้เลือกหลายสีนะครับวันนี้ที่ไปซื้อมาก็จะเห็นว่ามีสีส้มสีฟ้าและก็จะมีสีเขียวใบนี้นะครับไม่มั่นใจว่าจะมีสีอื่นอีกหรือเปล่ายังไงถ้าใครชอบสีไหนก็ไปเลือกซื้อได้เลยนะครับพูดขนาดนี้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วอะต้อง รับไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วล่ะ เนาะฝากด้วยนะครับ MAJORETTE โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันเลยมา3 2 1ซื้อดื้อ เป็นอะไรเฮ้ยดำอีกแล้วยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นนะผมยังไม่เห็นนะ เฮ้ยรถกระบะจริงด้วยโธ่ ไอ้ฟอร์ดเว้ยไม่ธรรมดา สวัสดีฟอร์ดเฮ้ยอย่างเท่เฮ้ยอย่างเท่เท่จริงเท่จริง ดำด้านตามสมัยสีสดใสไม่ สีดำไม่ใช่สีสดใสเอาใหม่ดำดุดันเท่ เฟี้ยวเปรี้ยว สวยนะ เอ้ยชอบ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  มีหางลากให้ด้วย โอ้คราวที่เราที่ได้เลโวมานะครับ เราจะไม่ได้เห็นรายละเอียดในกระบะแบบคันนี้เนาะ ซึ่งพอเขามีหลังคาแคปข้างหลังมาให้ คันนี้ได้เห็นรายละเอียดกระบะดีทีเดียวนะเนี่ย สาวกกระบะ สาวกเรียกว่าอะไรสายลุย น่าจะชอบกันครับ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราได้มาแกะไข่พร้อมกันนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้ซื้อมาใหม่อีก ก็คงจะได้มาแกะให้ดูกันอีกเป็น EP 3 EP 4 EP 5 EP 6 EP 7 ไปเรื่อยๆ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้จะได้มีเวลากลับมาทำคลิปหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ให้ฉากจบจะเป็นแบบนี้ครับ ได้ฟอร์ดมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 1 คัน เป็นคันแรก ใน 3 คัน ครั้งหน้าเราจะได้รถอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ